นี่ท่านประธานเดินมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนพลุขนาบท่านข้างท่านประธานครับท่านรองผู้อำนวยการครับขบวนพลุนะครับทันทีที่มีลาวาไหลออกมา เสียงระเบิดกึกก้องแต่ดังไปทั่ว คลองหนึ่งแก้วนิมิตร นะครับ เอาละครับ พวกเรานับถอยหลังพร้อมกันครับนับ3 2 1นะครับ3 2 1เฮ้ยไหนโอ้ เดี๋ยวก่อน เป็นไง ผิดคิวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าประสบความสำเร็จครับและการเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับขอขอบคุณท่านผู้บริการท่านรองผู้บริการนะครับที่และท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะครับที่ให้เกียรติมาเป็นผู้เปิดงานนะครับใน ภูเขาไฟลาวาโชว์นะครับแรกของเรานะครับก็ เสียงภูเขาไฟระเบิด